สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุอยู่นะจ๊ะ ค่ะซึ่งมีหลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยผอ.น้อยก็จะทยอยทยอยตอบกันในแต่ละคำถาม ค่ะท่านหนึ่งส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ลงได้ในเดือนไหนค่ะท่านเกิดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด สิบเอ็ดกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะท่านสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะค่ะลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป ค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ นะคะ ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา แล้วลงทะเบียนไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพเมื่อไหร่ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็คงจะ ชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา สิบเอ็ด กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงที่ไหนลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชี บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะแล้วท่านลงทะเบียนในรอบปีงบประมาณตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ไปแล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ